บ่เฮ็ดมันก็ได้อยู่ แต่ว่าเราก็อาจสิบ่มีชีวิตที่แบบ จัดไว้เด้อค่ะ จอดไว้เด้อค่ะ <chuckles> Thank you Thank you ลูกรัก Thank you ทุกคนเลยเด้อ Thank you ขอบคุณหลาย ๆ บ่ขึ้นโดนดอกจ้ะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ได้ สิบ นาทีแล้วเนาะ ประมาณ สิบห้า รึ ยี่สิบ นาทีก็สิลงแล้วจ้ะ ขอบคุณ ยี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ มาดามพี่นางจ๋า จากป้าแม้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาพักผ่อนบ้านเรา ว่าซั้นว่า ใช่ไหมลูกรัก ก็กะว่าอย่างงั้นแหละ ปีหน้าสิไปไทยเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปไทย สิบ ปีแล้ว บ่เห็นเมืองไทย สิบ ปีแล้ว เป็นจั่งใดบุนี่ เห็นดอกเหลือง ๆ นั่นบ่ ดอกเหลือง ๆ นี่ก็ อะเด รับอีก ได้รับ เขาไปเฮ็ด อ่า น้ำมันเนาะ คุณกฤษ <chuckles> สวัสดีคุณสุ คิดถึงมาก ครับ ขอบคุณมากคุณกฤษ ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่แวะเข้ามาเนาะคุณกฤษเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เป็นจั่งใดเข้าที่เข้าทางยัง ย้ายไปอยู่ไสเกาะ อั่น พิษณุโลกรึ อั่น สุโขทัยเกาะ รึจั่ง ทางใดเกาะ ลืม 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 <chuckles> เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ เพื่อนเดินทางปลอดภัยนะ Thank you ตัวเอง Thank you เมื่อว เมื่อวัน ตอนที่ลงเรือนะ ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ มันเหนื่อยไม่ไหวไหมตัวเอง ทำงาน กว่าจะถึงบ้าน โอ๊ย อาบน้ำ อาบน้ำแล้ว ๆ ก็นอนเอ้งแม้ง บ่ไหว นูริ นูริ พี่สุ พี่สุ โอ้ ๆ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  <chuckles> โทษหลาย ๆ เด้อ อั่น มัน มันเต้น มันเต้น นูริ ขอบใจนะนูริ โอ๊ยเนาะ บางเที่ยก็ อันร้องโอ๊ย ๆ นี่บ่แม่นหยังดอก น้องดา <chuckles> ขอบใจนะน้องดา ขอบใจ ขอบใจ <chuckles> กลับไปรับมรดก แบ่งด้วยนะมาดามสวย <laughs> ป้าวัน <chuckles> แบ่ง แบ่งอะไรป้าวัน แบ่งหนี้ใช่ไหม จะช่วย จะช่วยใช้ใช่ไหมป้าวัน <laughs> <chuckles> เธอกลับวันไหน เออ ๆ กลับวันเสาร์ วันละ ไอ้นั่นพอดีไง วัน อ่า เขาเรียกอะไรนะ วันชาติของนอร์เวย์พอดี แต่ไปถึงเย็นตัวเอง ถึงเย็น กาซ่า น้องกาซ่า ขอบใจนะกาซ่า พี่วาด ขอบใจหลาย ๆ เด้อพี่วาด เด้อพี่วาด เขามาให้กำลังใจป้าแม้ว ขอบใจนะคะป้าแม้วขา โอ้ คุณทรงพล สวัสดีครับ ทรงพลคนอุดร เป็นพระปลื้ม <chuckles> บอกเลยว่าเป็นพระปลื้มไม่ได้ขึ้นนานค่ะ เพื่อนฝูงก็ หมู่พี่ ม พ่อแม่พี่น้องก็ยัง เป็นกำลังใจให้ตลอดอยู่เนาะ ขอบใจหลาย ๆ เด้อ ขอบใจหลาย ๆ ที่บ่ลืมกัน นั่น น้องกาซ่าทำอะไร อยู่ใกล้ ๆ หน่อยไม่ได้ เดี๋ยวจะตีมือให้ อยู่ประเทศไหนเนาะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ขับรถอยู่ประเทศ อ่า เดนมาร์กจ้ะ แต่จริง ๆ แล้ว อ่า พำนับอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะคุณสมชิด ขอบใจนะ ขอบใจน้องดา ขอบใจน้องดาที่มาเป็นสมาชิกให้ <chuckles>